เขาหวานจ้าน่ะโกรธแทนเว่ยอิงที่เด็กๆพูดถึงแบบนั้นก็เลยจะเข้าไปแบบจะไปดุมาอะไรก็แบบไม่เป็นไรแบบแตะแขนไว้
เออ อ๋อ อืมแล้วคนที่จับเนื้อต้องตัวได้ก็มีแต่ใช่
มีไม่กี่คนใช่ไหมเออมีคนเดียวใช่ไหมไม่กี่คน
เออก็มีคนเดียวใครจะดูไม่ออกคนที่จับพี่หลานได้ก็มีคนเดียว
ทีแรกนึกว่าพี่เก่งว่ารู้ตั้งนานที่จริงไม่นะพี่รู้เพราะว่าเมื่อกี้นี่เอง
อืม ใช่เขาน่าจะจับกันแต่ไม่มีใครจับ
อ่า
หลานจานได้ขนาดนั้น
อาจจะแบบคลับคล้ายคลับคาแต่ว่ายังไม่มั่นใจมากมามั่นใจตอนเมื่อกี้
อืม อืมตอนจับพ่อหลานเจ้าไม่ได้พูดอะไรไงอืม
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะโอ้โห
อย่ามาแตะต้องตัวข้า
เออ เจอแบ็คแฮนด์ไปแล้วอะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเรามาพูดถึงโดยรวมของ EP นี้กันหน่อยนะคะ ก็อยู่ที่ตอนแรกเลยก็คืออยู่ที่เมืองอี้อยู่เนาะ ก็คือเขา
อืม
กำลังเหมือนกับต่อสู้กันกับเซียหยางแล้วก็จนจุดจบของเซียหยาง
ใช่
โดนแทงโดนตัดแขนโดนแทงหลายหลายหลายแผลมาก
เนาะ ใช
แล้วเขาก็เห่มือน flashback ไป ถึงเรื่องราวของเซียหยางว่า
เนาะเหตุผลของเขา
น่าสงสารมากคือแบบโอ๊ยไม่รู้จะอธิบายทั้งสงสารทั้ง
เหมือน เนาะทั้งสงสารทั้งแบบ ไม่น่าสงสารเขา
ใช่คือเขาเป็นคนเหมือนมีปมในใจ
อืม
อาจจะเกิดมาเป็นเด็กธรรมดาคนนึง เด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่
อืม ใช
แล้วทีเนี้ยพอไปเจอการกระทำของคนที่ทำร้ายจิตใจเขา
่
เขาเลยกลายเป็นเด็กที่เหมือนกับเปลี่ยนไปเลย
อืม ใช่เขาอาจจะคิดว่าตอนเด็กนะก็คือคนทั้งโลกอ่ะไม่แคร์เขาอยู่แล้วไม่เคยมาแค่ร์มาดูแลอะไรเขาแต่ทีนี้พอเขาเจอคนนี้อะรู้สึกว่าเอ้าทำไมคนนี้คือคนเดียวที่แบบ
ใช อ่า อืมอืม จริงใจกับเขา
ใช่จริงใจโดยที่ไม่
ไม่ต้องรู้เลยว่าเขาเป็นใคร
ใช่เขาเป็นใครก็เลยแบบรู้สึกดีหรืออะไรเงี้ย
แต่ก็ในความรู้สึกดีแต่ก็แบบ
มีความแค้น
แอบใช้
อืม
แอบแบบแอบใช้งานของเสี่ยวชิงเฉินแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ใช้งานตอบสนองความอะไรของตัวเองอะความเลวของตัวเองแบบ
ใช่ เออ ทำให้ทำให้
ทำไมคนนี้บริสุทธิ์จัง
ทำให้ตัวเองอะรู้สึกดีขึ้นว่าเราไม่ได้คนชั่วขนาดนั้นนะ
อืม อ่า
แบบว่าไอ้คนที่ดีๆอะก็ยังฆ่าคนบริสุทธิ์อะไรเงี้ยทำให้คนให้ตัวเองรู้สึก
อื ม
ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะว่าเราไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าที่เขาเข้าใจนะก็คือเหมือนกับ
อืมอืม อืม
อยากทำให้ตัวเองแบบไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
อืมอันนี้คือที่ทำที่เขาแบบที่เรางงๆกันว่าเขาจะมาหลอกใช้แทนทำไมเขาก็ฆ่าเองได้เอออาจจะใช่แหละ
อืม ใช่ อืม อืม
ตอนที่บิวดูครั้งแรกอ่ะบิวไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยนะว่าอ๋อเขาทำเพื่อตอบสนองความแค้นของเขา
อืมใช
เพิ่งมาฉุกคิดเพราะพี่ยินพูดแล้วก็
่
เขาเป็นคนที่เราสงสัยว่าใครเป็นคนทำลายดวงตาของซ่งหลานก็คือเขาเองใช่ไหมของเซียหยางเอง
ใช่ เชื่ออย่าง
ใช่
เขาโกรธเพราะไปจับเขาอะแหละเขาจะไปฆ่าคนแล้วไปจับเขา
อืมอืม
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มา
ความแค้นอันนี้
ของความแค้นอันนี้ใช่
อืม
แล้วก็การตายของพี่เสี่ยวชิงเฉินก็คือการฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาเหมือนกับเขารับไม่ไหว
ใช่ เขาว่าแล้วต้องปาดคอจริงๆว่ะปาดจริงๆแล้วทีนี้
ทุกอย่างที่เธอเดามาคือมันเป๊ะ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 หมดเลย
เออ แล้วเสี่ยหยางก็แบบว่า อึ้งไปเลยแบบอ๋อไม่ได้อยากให้แบบนี้นะเออ
อึ้ง จากที่หัวเราะอยู่นะที่พูดแล้วหัวเราะอยู่คืออึ้งไปเลยไม่คิดว่าเขาจะฆ่าตัวตายเขา
เนาะ ใช่
คือเขาเป็นคนดีมาตลอดเขาก็คงรับไม่ได้ที่ตัวเองเพิ่งมารู้ว่าตัวเองอะฆ่า
อืม
คนบริสุทธิ์ฆ่าเด็กฆ่าคนแก่
ใช่แล้วคือคนคนเดียวที่คอยแบบ ก็คือคนคนเดียวที่มอบความ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นความอบอุ่นก็ได้ให้เขาอ่ะคือคนเดียวคนนี้เท่านั้น
อืมอืม อืม
ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออยังมีคนที่ เป็นห่วงเขาเป็นอะไรเขาเนาะ
ใช่นั่นแหละก็เลย
แล้วยิ่งให้ลูกอมโอ้โห
ใช่เขาเล่าให้ฟังว่ามีเด็กคนนึงตอนเด็กๆแบบอยากกินลูกอม
อืม ก็ อืมพูดถึงตัวเองอ่ะแหละ
ใช่แต่เสี่ยวชิงเฉินน่าจะรู้ตัวว่าเอยรู้อยู่ว่าหมายถึงคนหมายถึงตัวเองก็เลยเอามาให้ทุกวันทุกวันวันละสองชิ้นสองตอ่นตายก็คือกำลูกอม
ใช่ มันถึงตัวเอง อืม ใช อืม
<laughs> ฉันเสียใจคือแบบโอ๊ยเศร้ามาก
ใช่ ลูกอมที่
น่าจะที่เสี่ยวซิงเฉิน่ให้นั่นแหละ
อืมใช
นี่แหละก็คือที่มาเหมือนหลายๆอย่างที่เขาไปล่อลวงให้เด็กเข้ามาในเมืองอี้ให้เว่ยอิงเข้ามาเพราะว่าเขาอยากจะเจอเว่ยอิง
อืม เพื่อชุบชีวิตคนนี้
นั่นแหละเพื่อชีวิตคนนี้
แล้วคนนี้นะไม่อยากก็เพราะเขารู้สึกผิดมากเพราะฆ่าคนบริสุทธิ์ไปเนาะ
ไม่อยากกลับมาแน่นอน ใช่ใช่แล้วก็เขาก็เข้าใจว่าเขาฆ่าเพื่อนเขาด้วยหรือเปล่าเพราะเขาแบบเขารูปกระบี่
อืม ใช่ใช่ ใช่แล้วเขารู้แล้วว่าใคร
เป็นเจ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อืม
โอ้ย ตอนที่เขาร้องไห้อะเขาจะโอ้ยเขาบีบหัวใจมากตอนพี่เสี่ยวจิงเฉินร้องไห้อะ
อืม อ่า
ที่แบบไม่ไม่แล้วน้ำตาไหลออกอะ
เป็นเลือด
ใช่เขาเจ็บปวดมากอะคนดีมาทั้งชีวิตช่วยเหลือคนทางยุทธภพมา
อืม เหมือนเขารู้สึกผิดแล้วเนาะที่แบบทำให้ ไอ้อะไรนะ เจียหยางอะไปฆ่าคนของตระกูลเสื้อดำใช่ไหม
อืม
อืมเขา
อืม
ก็ยิ่งรู้สึกผิดไปแล้วยิ่งแบบมาทำให้ไปแทงเพื่อนอีกใช่ไหม
ใช่ไปแทงเพื่อนอีกเนี่ยแหละคือจุดที่สุดเลยแบบ
เออ อืมเขาเลยแบบโอ้ ยังไงก็แบบ ฆ่าตัวตายเลยดีกว่า
อืมยอมตาย
อืมแล้วก็ไม่ขอกลับมาอีก
ใช่
อืม
feel เหมือนแม่ของเจียงเฉิงเลยเนาะที่แบบไม่ยอมให้ใครแบบมา
อ่า ใช่ก็คือศักดิ์ศรีเขาแบบ
ศักดิ์ศรี เออ
อืมศักดิ์ศรีเขาเยอะคนแบบนี้
ใช่ใช่
โอ้โห แล้วก็มีจุดสังเกตอีก
สุดยอด
น้องอะไรนะศิษย์เอกตระกูลหลานนะ
ศิษย์เอกน้องซือจุย
อยู่เออเสื้อจืออยู่ดีทั้งที่ บทเขาไม่น่าจะต้องมาปูว่าเขาต้องชอบไอ้ของเล่นอะไรแบบนี้
ที่เป็นรูปใบ
ที่เป็นจักสานอะไรเงี้ย
อ่าที่เป็นผีเสื้อ
อืมแต่นั้นเป็นรูปผีเสื้อแต่ไม่รู้ว่าผีเสื้อทำไมแต่ตอนนั้น
อ่า
ที่ว่าอิงซื้อให้น้องคิดถึงน้องอีกแหละ
ตอนแรกเธอก็เดาว่าน้องอะไรนะอาจริงเพราะว่าพูดประโยคเหมือนกันอ่าแล้วคนนี้มาเป็น
อืมมันคำพูดคล้ายๆเออแต่นี่ คนนี้มาชอบอีกแล้ว ผมเริ่มเดามั่วแหลกแล้วทีนี้แล้วทีนี้มา flashback ที่พระเอกคิดถึงน้อง
อาเยี่ยน
อาเวียนอีก
อ่า
เออมันเริ่มจะเริ่มเขาอาจจะบทเขาอาจจะแบบตีให้เราแบบปูแบบว่าเริ่มให้เราคิดถึงน้องอะไรเงี้ยตั้งแต่คำพูดของ
อ่า
คนที่อาจินใช่ไหม
อาจริง
นั่นแหละพูดเหมือนน้องมากเลยนะคำว่าหรือหรือเนี่ยหรือ
เต็งก็คงจะแต่เต็งก็คือมีความหวังว่าน้องยังไม่ตายใช่ไหมเพราะว่ายังไม่เห็นศพ
หรือ ใช่ ใช่ยังไม่เห็นศพ
ถ้าตราบใดที่ยังไม่เห็นศพพี่หนูว่ายังไม่เชื่ออย่างอะไรนะ
ใช่ขนาดเวิร์นหนิงเวิร์นจิงยังป่วยเป็นแบบเป็นธุลีแล้วยังกลับมาเลย
เออ แสดงว่าเต็งก็คิดว่าเวิร์นหนิงกับเวิร์นฉิงเวิร์นหนิงเห็นแล้วเนาะเห็นตัวเวิร์นหนิงแล้วเวิร์นฉิง
ใช่เวิร์นชิงอาจไม่แน่
อ่า
ขนาดป่วยขนาดแล้วยังกลับมาเนาะ
เรารอลุ้นดูว่าพี่เวิร์นฉิงเราจะเป็นยังไง
อืม เดี๋ยว
ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม
โอเคทั้งโดยรวมของ EP นี้ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเข้าใจผิดหรืออะไรเขาคิดมากไปแหละมันย้อนไปคนนั้นเป็นตัวประกอบไง
อ๋อชายที่เต็งสนใจว่าชายในหน้ากากนะจะเป็นคนที่เต็งบอกว่า
อืม
เอาที่ดาบลงไปในน้ำแล้วดึงไม่ขึ้น
อืมเพราะเขาเคยมาเป็นศิษย์ของตระกูลหลานหรือเปล่าแต่เขาเคยเป็นเมียน้อยของตระกูลจินหรืออะไรหรือเปล่าเขาจำไม่ได้เขาจำผิดหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อก็ ถ้าลูกเมียน้อยน่าจะเป็นอาเหยานะไม่เกี่ยวกันคนนี้ไม่ใช่ลูกเมียน้อย
ใช่ไหม คนนี้คืออะไร
คนนี้เดี๋ยวขอย้อนคนนี้ให้
เออคนนี้คืออะไร
คนนี้เป็นถ้าเต็งคิดว่าคนนี้เนาะคนนี้เป็นศิษย์นอกตระกูลของตระกูลหลาน
อ่า อ่า
ซึ่งเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งคือนางไปบอกว่าวิธีการเข้าถ้ำนะเป็นยังไงเพราะว่านางกลัวโดนฆ่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เราด่านาง
เออแล้วก็
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตอนด่าเราด่าว่าจะลงมาทำไมที่ตอนนั้นทำให้น้อง
เออเออเออ
อาหนิงเอ้ยอะไรนะเวิร์นหนิงต้องไปดึงช่วย
เออใช่
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเขา ไปงานเลี้ยงเนียนเลี้ยงหนึ่ง ที่
เออ
ที่จินหลินไถแล้วก็ไปเจอกันกับพวกหวานจ้านแล้วก็พี่หวานจ้านบอกว่าเอ้าเชิญคนนี้มาได้เหรอบอกไอเหยานะไอเหยาก็เลยว่าเอ้าโทษทีคือไม่รู้ว่าแบบเคยเป็นศิษย์นอกตระกูลแล้วที่เต็งว่าเขาไปตั้งตระกูลใหม่ใช่ไหมเออก็คนนี้แหละไปตั้งตระกูลอีกตระกูลหนึ่ง
อืม อืมใช่อืม อืมแต่ไม่น่าใช่หรอกเพราะมันเขาบอกว่ามีแบบเหมือนใช้กระบี่ของจินได้ด้วย
ใช้แต่ใช้เพลงของเพลงของตระกูลลาแล้วก็ใช้วิชาของตระกูลจีนได้แล้วก็สิ่งที่เขาฝึกอันที่เป็นเหมือนกับอะไรนะที่หายตัวหรืออะไรสักอย่างอะก็ใช้เวลาฝึกนานมาก
ใช่ เออยันนะ อ่า
แล้วก็ฝึกยากมาก
นั่นดี
อันนี้คือที่พี่พูดเมื่อกี้
แล้วพี่ก็ไม่ได้สงสัยด้วยว่าเป็นคนนั้นเพราะเขาไม่น่าสามารถใช้ได้เนาะที่พี่บอกไหม
แล้วก็สองคนนั้นก็คือหลานจ้างกับเวอร์อิงอ่ะสงสัยเมื่อกี้ที่พูดกันยืนอยู่กันสามคนอ่ะคือสงสัยอาเหยา
เออ สงสัยนักแทงหลัง
เออสงสัยนะแทงหลังว่าแล้วเวอร์อิงก็พาแบบเหมือนกับแซะพี่นึงว่าเออคุณก็พี่ก็คงแบบเหมือนกับเหมือนแก้ตัวแทนเขา
อืม เออ อืม
อะไรเงี้ยคนนี้ก็บอกว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อะไรเงี้ย
ทั้งที่พี่ก็ ทั้งพี่ ก็แบบว่าพี่ก็รู้อยู่ว่าหมายถึงใครนะแต่พี่ก็พยายาม
รู้พี่ก็บอกว่าไม่ใช่หรอกเขาก็ยังไปออกล่าภูตผีอยู่เลยเขาก็ร่างกายปกตินะเขาถ้าเขาจะฝึกวิชาเนี้ยเขาต้องใช้พลังวิญญาณเยอะอาจจะต้องแบบซุดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมไม่ใช่ เออ แล้วเขาไปอยู่กับหลานตอนไหนเนาะเขางงเหมือนกัน
ไปอยู่กับหลาน
ถ้าเป็นนักแทงหลังไหมเขาไม่เคยอยู่ตระกูลหลานนี่เขาเคยอยู่ตระกูลอะไรนะ
ตระกูลจีนแล้วก็ไปอยู่กับพ่อใหญ่
เออ
ตระกูลเวิร์น
เออแค่สองตระกูล
ใช่แกเคยอยู่สอนตระกูล
ซึ่งไม่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับหลานเลย แล้วเขาจะใช้ของหลานได้ไง
อ่า ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไปฝึกยังไงวะ เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าใช้เหมือนกับหลานแล้วก็จีนรวมกันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลานกับจีนนี่แหละ
อ่า
อืมก็เลยคิดว่า ก็มี
เต็งไม่สงสัยใครเลยเหรอที่เก่งๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขาถามเต็งอ่ะเขาลองถามเต็งว่าเต็งไม่สงสัยพี่เหรอ
ไม่พี่มาไมหายตลอดนะ
พี่อะไรนะ
พี่ของหลานเนี่ย
เป็นอะไรนะ
หายไปไปมามาตลอดนะแต่ไม่รู้ว่าไปไหน
ไม่สงสัยใช่ไหม ไม่คือ
เออ
ละครมันจะซีรีส์มันจะชอบปูให้เราสงสัยคนอื่นแต่เราอาจจะคาดไม่ถึงอะไรไงคือคนที่หายไปไม่คิดเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
โอเคไม่คิด
ถ้าพี่ว่าหายแล้วนะไอ้น้องเนี่ยหายกว่าอีกเออ
อ๋อน้องเนี่ยเราก็ยังโดนสงสัยอยู่
ไม่ใช่น้องเนี่ยมันหายเยอะกว่าอีกเออ
น้องเนี่ยก็หายพี่ก็หายไปนานเพิ่งเจอนี่แหละสวัสดีพี่มากเลยค่ะเพราะว่าจนแบบคิด
ใช่ นึกว่าแต่หลานจ้านเป็นประมุขละเออ
คือตั้งแต่ย้อนกลับมา EP 16 ปีอะปัจจุบันอะยังไม่เจอพี่เลยไงก็เลยจนคิดว่าจนคิดว่าพี่นะเป็น
อืมเพิ่งเจอเพิ่งเจอ อืม
จนคิดว่าหลานจ้านะเป็นปามุกไปจำว่าหานกวงจินค
เออ เออื
อชื่อของคนเป็นปามุกที่จริงไม่ใช่มันเป็นชื่อของหลานจ้าน
เออไม่ใช่ไม่ชื่อเขาเออ
พี่คนนี้ชื่อ
เต็ง ก็ลืมเขาก็ลืม
เจออูจิน
เออ
นั่นแหละหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะที่เป็น หลานซีเฉินหรืออะไร นั่นแหละสักอย่าง
อืม
<laughs> อะไรสักอย่าง
โอเค
โอเคประมาณนี้สำหรับ
เนาะ
EP นี้นะคะก็เราออกจากเมืองอี้แล้วนะคะคุณจะต่อไหมคะหรือว่าอย่างไร
อืม ต่อเลย 3 ทุ่มเอง
ต่อเลยใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ 3 ทุ่มนะคะ
เออก็วันนี้ก็ตี 4ก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้า
<laughs> เออโอเค
โอเคก็เดี๋ยวจะเจอเราในชุดนี้อีกนะคะเพราะว่าพี่อยากดูต่ออุ้ย
เนาะ ดีไม่ดีก็อีก EP 2 EP
เจอคนติดซีรีส์1อัตรานะคะทุกคน
อืม
<laughs> นี่คือถ้าวันไหนเราได้หยุดเนี่ยพี่คงพาบิวนั่ง react ทั้งวันนะเรื่องนี้คือจะจบน่าจะจบ50
ใช่
EP เลย
เนาะแต่เราก็อยากอ่านคอมเมนต์เนาะ
ใช่ใช่บางทีก็อยากอ่านคอมเมนต์ก่อน
เออ
เราอัดยาวแล้วเราไม่ได้อ่านคอมเมนต์อ่ะ หรือเราจะ stop ไปก่อน
ก็ได้อีกสัก EP เนาะเราค่อยว่ากันเราอยากอ่านคอมเมนต์ด้วยไงโอเค
โอเค อยากอ่านคอมเมนต์ก็คือถ้าอ่านไว้เยอะๆแล้วบางทีมีคนมาอธิบายเพิ่มเติมเราก็ไม่ได้พูดใน
เนาะ
EP ต่อไปไงก็เราอ่านไว้แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ เนาะเดี๋ยวอีก EP หนึ่งแล้วกันโอเค
โอเค
ถ้าไม่มีปูปมแบบเฮ้ยต้องรู้อะไรเงี้ย เหมือนตอนแทงอ่ะต้องแทงให้ได้ค่อยนอน
โอเค
โอเค
ก็ ขอให้ทุกคนได้รู้ไว้นะคะว่าเราอัดแบบรวดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปบางที
อ่า
ตอนที่เราดู EP ตอนต่อไปเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ที่ทุกคนมาเฉลยนะ
ใช่
เพราะว่าเราอัดรัวเราอยากดูรัวนะคะแต่ว่า
อืม
ก็จะทำเดี๋ยวเราก็จะมาอ่านเพื่อให้เข้าใจ
อืม
มากขึ้นนะคะ
ใช่
โอเค
สำหรับบิวนะผมไม่ได้อ่าน
ใช่เดี๋ยวบิวมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวไปอธิบายให้พี่ยินฟังนะคะโอเคค่ะก็
อ่า
สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe
กดกระดิ่งเอากด subscribe ก่อนก็ได้
กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนบางคนแบบวิวก็ขอบคุณมากๆที่กดแล้วนะคะ
<laughs> โอเค เนาะ
ใครที่กดแล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะคะ
ใช
จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
่
ส่วนใครที่ยังไม่กดแค่แวะมาดูนะคะ
อืม
ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้หน่อย เราจะได้รู้สึกว่าเรามีกำลังใจอบอุ่น
อืม
มีคนนั่งดูด้วยกันนะ
ใช่
เพราะว่ายอดซับมันก็จะทำให้เรารู้ว่ามีคนดู
แล้วก็ คอมเมนต์ทักทายนักหน่อย
ใช่
สักหน่อยก็ได้นักหน่อยเลย
ก็ อะไรนะ
<laughs> คอมเมนต์ทักทายนักหน่อยนะสักหน่อยครับผมก็
<laughs>
ก็รู้สึกดีแล้ว
รู้สึกดีแล้วเพราะว่าพลังขับเคลื่อนของการตัดต่อก็คือพลังคอมเมนต์นั่นเองนะคะ
เออ ใช่
เพราะว่าคนนี้ชอบอ่านคอมเมนต์มากชอบให้บิวอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
ใช่ซับ ใช่ทั้ง sub ทั้งไลค์คอมเมนต์คือกำลังใจดีๆสำหรับเราทั้งนั้น
ใช่ ค่ะ เข้ามาดูทุกวัน เข้ามาเช็คถามตลอด
เนาะ
วันนี้มีแบบคนมาคอมเมนต์ไหม
<laughs>
ซับขึ้นเท่าไหร่แล้วมีคนมาติดตามเราเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นกำลังใจให้คนตัดต่อได้ดีมากๆนะคะ
เนาะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูตัวเต็มเนาะ
ใช
ก็เหมือน่เดิมเราจะมีลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ
เนาะ
ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูอีกวนอยู่ในกูซูได้เลยนะคะ
ด้านล่าง
ไม่ต้องออกไปไหน
เนาะ
เป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพมากๆ ผ่านมากี่ปีกี่ปี ทุกคนก็ยัง move on ไม่ได้
ใช่ ยังไงก็ต้องกลับไปดูอีกสักรอบ
เราก็เช่นกัน ใช่คือแบบมันเป็นอะไรที่ซีรีส์ที่ละเอียดรายละเอียดเยอะที่เราได้เก็บยิ่งดูยิ่งเข้าใจยิ่งสนุกยิ่งแบบเข้าใจแบบลึกซึ้งยิ่งอิน
อยู่แล้ว อืม เนาะ ถ้ายิ่งเราแบบเรียงไทม์ไลน์ได้เนาะเรายิ่งแบบเข้าใจมากสุดๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ว่าช่วงนี้เหตุการณ์นี้คนนี้อยู่ตรงนี้นะนี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่คนที่มาคอมเมนต์อยู่แล้วบ่อยๆ จนบิวจำแอคเคาท์ได้แล้วนะคะ
เนาะ <laughs>
คอมเมนต์บอกแบบอธิบายเพิ่มเติมตลอดน่ารักม่าก
เนาะ ใช
คือแบบบางทีเขาคือเราแบบยอมใจในแฟนปรมาจารย์จริงๆนะ ทุกคนข้อมูลแน่นมาก
เนาะ
เขารู้ทุกอย่างในเรื่องของอะไรที่ปรมาจารย์ลัทธิมารจะสื่อเขารู้หมดเลยเกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
มีความหมายอย่างเช่นการให้ไก่กันยังมีความหมายเลย
อืมเนาะให้ไก่ไปต้มอะไรเงี้ย
ให้ไม่ใช่ <laughs> ที่ถามมาอ้วนไหมซึ่งเขาก็บอกอยู่ว่ามันมีหลายความหมายก็
<laughs> อืม
อย่างที่เขาเจบอกมาว่าไปใช้ในพิธีแต่งงานหรือว่าเขาก็บอกว่าเหมือนกับการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้มีสองความหมายอ่ะเป็นการถามว่าอ้วนไหมแสดงว่าแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ
หรือมันเป็นสัตว์ที่เขาเอาไว้ในพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีหลายๆความหมายหรือที่เขาไปสลักชื่อไว้ก็เป็นเหมือนกับมีคนบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เว่ยอิงเคยเล่าให้หลานจ้านฟังตอนเด็กๆว่าเว่ยอิงชอบไปสลักชื่ออะไรอย่างเงี้ยเช็คอินอ่ะ
เนาะ อ๋อ เออ
เขาก็เลยเหมือนกับจำได้เขาก็ทำสิ่งที่หลานจ้านเคยทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สิ่งที่เว่ยอิงเคยทำตอนเด็ก
อืม
ประมาณนี้ก็หลายๆอย่างที่ทุกคนมาอธิบายเพิ่มก็ขอบคุณมากๆเลยไม่งั้นเราก็ไม่รู้
เนาะ
ไม่มีทางรู้เลย
ใช่
ไม่รู้จะไปหาข้อมูลจากไหนนะคะขอบคุณ
อืมคนคิดว่าเด็กมือบอลธรรมดา
จริง
<laughs> เออ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทำให้เราได้รู้จักซีรีส์เรื่องนี้มากๆเพิ่มขึ้นนะคะรักขึ้นมากๆเลยเนาะโอเคก็เจอกัน
โอเคครับ
EP ต่อไปเลยนะคะในชุดเดิมนี้แหละนะคะค่ะโอเคก็
ใช่
ขอบคุณเนาะวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ